รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการลองเที่ยวดู
สวัสดีครับ
Season 3 Unseen New Chapters 77 จังหวัดครับ
เกมแข่งเที่ยวหนึ่งเดียวที่ไม่เหมือนใครนะครับผมและผู้เข้าแข่งขันทั้ง2จังหวัดจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ unseen แห่งใหม่ของประเทศไทยครับ
ไปมาทั่วแล้ว
ครับผม
77 จังหวัด โดยเฉพาะซีซั่นนี้ความ unseen ของเรานั้นเราเน้น 36 จังหวัด แล้วเราก็จะไปเก็บความ unseen เนี่ยมาให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก และแน่นอนมันจะกลายเป็นจุดมุ่งหมายของการท่องเที่ยวใหม่ของคุณ
ครับ
อย่างแน่นอนนะครับผม สัปดาห์นี้เราไปภาคไหนครับ
วันนี้อยู่ใกล้กรุงเทพหน่อยนึง
ใกล้กรุงเทพหน่อย
ใช่
ฮะ
สมุทรปราการกับจันทบุรี
จันทบุรีโอเค เคยจัน
<laughs> ครับผม
นะครับผมสมุทรปราการ เดี๋ยวสมุทรปราการนี่ไม่ใช่กรุงเทพแล้วเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ แต่เมื่อก่อนใช่
ผมว่ายังไงมันก็คือกรุงเทพอะ
นะมันก็คือภาคกลางกลางกลางจะออก
ครับ
กลางจะออกไปสู่ตะวันออก
ใช่แล้วครับ
สมุทรปราการมีอะไรพี่
ตอนแรกคิดไม่ออกเหมือนกันนะ
ตอนแรกก็ เราก็รู้อยู่ฟาร์มจระเข้เมืองโบราณ
ครับ
unseen สมุทรปราการ
หอชมเมืองสมุทรปราการ
หอชมเมือง
แปลกไหม
แปลกมากแล้วยังไงอยู่ไหนพี่อยู่เขตไหนอยู่อะไรยังไงฮะ
กลางเมืองอะ
อยู่กลางเมือง
อยู่กลางเมืองเลย
และหอชมเมืองที่เราชมเมืองก็คือชมเข้ามาเมืองกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึงก็จะเป็นธรรมชาติ
ใช่แล้วครับ
เห็นทะเลไหมฮะ
360องศาครับ
360 องศาที่คุณจะเสพได้ทั้งธรรมชาติ
ครับ
ความเขียวและท้องทะเล
แต่ไฮไลท์นะครับ
อือฮึ
ไม่ใช่ความที่เป็นหอสูง
อ่าฮะ
เรื่องราวความประวัติความเป็นมาของคนสมุทรปราการที่อยู่ข้างในนั้นอยู่ในตัวหอชมเมืองฮะ
เหรอ เดี๋ยวเราต้องดูไปด้วยกัน
ใช่แล้วครับ
ดูไปด้วยกันกับทีมนักท่องเที่ยวของเรา
ครับผม
และจันทบุรีล่ะครับ
ให้ผมพูดถึงจันทบุรีผมว่าผิดคนเลยฮะผมว่าพี่น่าจะรู้จังหวัดจันทบุรีดีกว่าผม
โอ้ เดี๋ยวผมไม่ได้ขิงนะแต่ว่าแบบว่า <laughs> จันทบุรีก็อย่างที่รู้กันอยู่ว่าจริงๆแล้วเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มาก
ครับ
นะครับไม่ว่าจะในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับผมในเรื่องของประวัติศาสตร์พระเจ้าตากอย่างนี้
ครับผม
นะครับมีครบทั้งส่วนที่เป็นภูเขาส่วนที่เป็นทะเล
ครับ
อยู่ใกล้กันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินไม่แพ้ใครจริงๆนะครับเพราะว่าทะเลก็สวยที่พักก็ดีอาหารอร่อยผลไม้ก็ส่งออกเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
ใช่ครับ ไฮไลท์เลยครับทุเรียน
ทุเรียนใช่แล้วแต่ปีนี้ยากหน่อยอากาศแย่เหลือเกินนะผู้ว่านะ
ครับ
ปีนี้งงกับทุเรียนมากๆเลยทั้งท่านผอ.ไปแล้วเราไปพบกับคณะกรรมการของเราเลยดีกว่าครับบุกโกะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผอค่ะสวัสดีครับแม่ตาก
พี่ตั๊กครับ และนะครับผมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวประเทศไทยสาขาจันทบุรีนะครับคุณเสาวนีคนกล้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และอีกท่านนะครับผมคุณจิรศักดิ์ อุมบุไรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน ฉะเชิงเทราครับ
สวัสดี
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 ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้คุยค้างไว้ก็ต้องแนะนำก่อน
ครับ
ปีนี้ทุเรียนทำยากจริงๆนะใช่ไหมครับแม้แต่ภาคใต้เองเพราะว่าอากาศที่มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับผม
คือต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเห็นผลไม้เนี่ยบางคนนึกว่าทำไมมันถึงต้องขายแพง คือการเลี้ยงดูการดูแลนั้นเนี่ยการประคบประหงมเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก
ยาก
การเสี่ยงนะครับผมกับการของทีมตัดที่ต้องขึ้นไปตัดเองก็ดี
ครับ
คือทุกขั้นตอนนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าเม็ดของการลงทุนหมดเลยนะครับแล้วปีนี้ต้องบอกเลยว่า
ครับผม
โอ้โหยากจริงๆเพราะว่าด้วยอากาศที่ฝนตกหนักมาตั้งแต่ปีที่แล้วพี่แล้วพอมาถึงตอนช่วงต้นปีอยู่ดีก็มีการ
กำลังออกดอกนะ
ใช่กำลังออกดอกสลัดทิ้งหมดเลย
โอ้โห
สลัดทิ้งหมดเลยก็ต้องมารอดอกลดใหม่มีสภาวะแล้งชั่วขณะแล้วก็ฝนตกหนักลงอีกคือบอกเลยว่าต้นไม้งง
อืม
จริงเป็นอะไรอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าทำไมเป็นผลไม้อันดับหนึ่งนะครับผมในการส่งออกของประเทศไทยเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คนไทยครับผมก็ต้องรู้กันไปด้วยนะครับผมว่าการที่จะทำทุเรียนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
อืม อ่า ฝากไว้เลยนะครับ
ฝากไว้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเห็นใจคนขายด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นะจันทบุรีเคยไปกันไหมจ๊ะต้องไปกันอยู่แล้ว
เป็นยังไงแม่แม่บอกแม่ไปบ่อยมาก
พี่ตั๊กไปบ่อยมาก
ไปเป็นสิบสิบรอบไปบ่อยมากพี่คิดไปเลยนะวัดเขาสุกิม
ครับ
น้ำตกกระทิง
อืม
น้ำตกพลิ้วแล้วก็ต้องไปสวนลูกแล้วต้องไปเดินสวนเงาะฮุกแบบว่าเจ้าของสวนนะท่านขาให้กินได้เต็มที่เลยเด็ดมือเลยดีมาก
ใช่ ก็ต้องบอกว่าเป็นตะวันออกแล้วทั้งจันทบุรีตราดระยองจนไปถึงขึ้นไปโป่งน้ำร้อนสอยดาวนี่ก็ต้องบอกว่าเป็น3จังหวัดนะครับผมที่ดังเรื่องผลไม้มากๆและโดยเฉพาะผลไม้สำหรับเมืองที่เป็น
ครับ
tropical ตรงนี้ก็คือก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งไฮไลท์ของคนที่เวลาจะไปที่ภาคตะวันออกสำหรับช่วงหน้าผลไม้แต่นอกจากนั้นก็ยังมีทะเลมีอะไรอีกเยอะแยะเลย
แต่ที่ไปเที่ยวมานะครับ
นะฮะ
ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ที่ผลไม้
อยู่ที่ปูแน่เลยของทะเลของทะเลมีไหมคะของทะเล
ไปไหนแล้วคุณไปไหนคุณไปภูเขา
อะไรอ่ะ
เราไปวัดเล็กในป่าใหญ่
วัดเล็กในป่าใหญ่
เฮ้ย
ระหว่างขึ้นภูเขานะฮะระหว่างทางเดินขึ้นไปถ้าคุณโชคดีคุณจะเจอพลอย
เจออะไรนะพี่
พลอย
พลอยครับ
พลอยได้ฟรีเหรอคะ
ให้ฟรีครับถ้าคุณเจอคือให้ไปเลย
แล้วมีคนเคยเจอไหมคะพี่ป๊อก
ทีมงานที่ไปได้แบบเจอครับ
เหรอพี่
ทำไมไม่เชิญหนูไม่อ๋อหนูเป็นกรรมการเอาลืมไป
เดี๋ยวเรามาถามเขาเลยดีกว่า
ครับผม
ว่ายังไง
เฮ้ยเขาไปเจอยังไงอยากรู้
อยากรู้นักท่องเที่ยวของเราวันนี้ทั้งสองทีมนะครับผมจากจันทบุรีนะครับพี่หนูเล็กนะครับและคุณดัตตี้และสมุทรปราการนะครับน้องชมพู่และคุณป้องครับ
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เดี๋ยวคุยกันก่อนเลยใครเจอพลอยพี่หนูเล็กเหรอ
ดู
ตอนนี้ต้องให้ทุกคนรู้ว่าจันทบุรีนี่คือเหมืองจริงๆแล้วคือแทบจะปิดหมดแล้วไหมฮะผอครับ
ค่ะเหลือแค่เป็นตัวอย่างแหล่งท่องเที่ยว
ใช่ไหมแต่ว่าช่างฝีมือช่างเผาเนี่ยยังอยู่นะครับผมแล้วก็ถูกซื้อตัวไปอยู่แอฟริกาไปอยู่อะไรกันเยอะแล้ว
ครับ
นะครับผมเพราะว่าช่างเผานี่บอกเลยว่าสำคัญมากๆช่างเผาพลอยเผาอัญมณีเนี่ย
โอ้
นะเพื่อให้ขึ้นรูปขึ้นอะไร
นี่เจอจริงเหรอ
ใช่แล้วคุณเจอจริงเหรอ
หนูบอกเลยว่าไปปุ๊บเนี่ยมีแต่คนตกใจว่าเฮ้ยทำไมตาดีจังเลยหนูเจอพลอยตั้งแต่เดินขึ้นเลยค่ะเจอตลอดทางเลยหนูอ่ะ
แล้วเป็นพลอยที่เราสามารถหยิบขึ้นมาใส่กระเป๋ากลับบ้านได้
ใช่เราหยิบมาแล้วเราก็เอาไปสักการะด้านบนนี่
อ๋อ
คือจะเอากลับก็ได้เขาก็ไม่ได้ ได้ว่าอะไรใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่ว่าข้างบนมีพระพุทธทาสจำลอง
รอยพระพุทธบาทจำลองแล้วก็มีเจดีย์ที่เป็นบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
เราก็เลยเอาขึ้นไปสักการะ
สักการะด้านบน
แล้วพลอยจริงๆแล้วมาจากไหน
แต่ต้องบอกเลยนะครับ
พลอยจริงๆ
มาจากหนูรู้มาจากไหน
มาจากไหน
มาจากพี่หนุ่มกรรชัย
ทำไม
กรรชัยกำเนิดพลอย
ตาย
นี่คิดสักพักนึงนะหาจังหวะพูดอยู่
ขออนุญาตเปลี่ยนทีมเลยได้ไหม
นี่คุณเป็นไกด์เหรอคะคุณโกหกคุณไม่ได้เป็นไกด์
ใช่ ทำไมอ่ะ เป็นอะไร
คุณเป็นความดัน
นอกจากความดันก็เป็นเบาหวานด้วย
นี่ไงเห็นไหมเดาไม่ผิด
แต่ว่าคนนี้เป็นไกด์เหรอคะ
ไม่ได้เป็นไกด์อย่างเดียว
เขาเป็นอะไรคะ
เป็นขายคอร์สออนไลน์ด้วย
ตกลงคุณไป unseen นี่คุณได้เขาเรียกว่าได้พันธมิตรอีกแบบนะได้ connection นัตตี้อยู่ที่จันทบุรี
ใช่ครับอยู่ที่จันทบุรี
นะครับผมอยู่ที่ไหนคะ
จริงๆแล้วก็เป็นมัคคุเทศก์อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีอยู่ที่บ้านชนะท่าใหม่
อุ้ยตายแล้วมีคนความ
อ๋อท่าใหม่คนท่าใหม่
แล้วคนบ้านเดียวกันใช่แล้วคนบ้านเดียวกัน
นี่คนที่เคยจันนี่
อ๋อ ครับเคย
เคยจันนะ
อ๋อพี่
เคย
อยู่ท่าใหม่เหมือนกันเหรอ
ไม่อยู่ท่าเก่า <laughs> อยู่มะขามอยู่มะขามนั่งท่าใหม่แล้วกินมะขาม นะแล้วแวะกลับมาใกล้บ้านเรานิดหนึ่งสมุทรปราการ
ค่ะ
อย่าถามเลยดีกว่าว่าเคยไปไหมทุกคนไปกันหมด
ผ่านทุกสัปดาห์
ผ่านทุกสัปดาห์นะครับผมช้างสามเสียนมีเมืองโบราณ
ครับ
มีฟาร์มจระเข้ทุกคนต้องไปนักท่องเที่ยวต้องแห่กันมานะครับผมเพื่อมาสามสิ่งนี้แต่ตอนนี้มีที่ใหม่แล้วคุณโป้ง
แต่นี่เลย ใช่ครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นหอชมเมืองจังหวัดสมุทรปราการครับ
คุณ ฮะ หอดูหอชมเมือง
ครับผม
เป็นยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไงฮะ
ก็เป็นหอชมเมืองของจังหวัดสมุทรปราการนะครับถือว่าเป็นหอชมเมืองที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ครับ ฮะเหรอ
ใช่ครับ สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ
สร้างมานานเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
10 ปีครับ เพิ่งเปิดเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อ๋อเพิ่งใช้เวลาสร้าง 10 ปีเพิ่งเปิด
ยังใหม่อยู่นะครับ ใช่ครับ
แล้วจะบอกว่าไม่ใช่หอธรรมดานะเพราะว่าใช้งบการก่อสร้างในอลังการมากประมาณเท่าไหร่
500 กว่าล้านบาทครับ
500 กว่าล้านบาท
ถูกต้อง
ใช่ครับ
แต่ไฮไลท์ที่บอกนะไม่ใช่แค่ความสูงนะไฮไลท์ก็คือด้านใน
ด้านในครับ
ด้านใน
ด้านใน
มันเป็นยังไงคะ
ด้านในถือว่าครับ
เดี๋ยวก่อน เห็นบอกว่ามันมีเรื่องราว
ใช่ครับก็จะมีนิทรรศการครับ
มันมีเรื่องราว
ร้อยเป็นเรื่องเมืองปากน้ำ
ครับ
นะครับ จะให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาของสมุทรปราการนะครับ
ครับ
ตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและก็อนาคตด้วยครับ
มีเรื่องราวอยู่ในนั้นหมด
แล้วไม่ใช่ไปดูแบบว่าเป็นแบบภาพกระดาษแปะไว้ให้อ่าน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ทุกอย่างมีการลงทุนซึ่งเข้าไปจะว้าวมากในการเล่าเรื่องของเขา
โอ้โห
และที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นที่แรกเช่นเดียวกันนะครับในชั้นที่
อ่าฮะ ครับ
23 นะครับเป็นพาโนรามา
ครับ
360 องศาที่แรกเหมือนกันครับ
ก็อย่างที่เมื่อกี้ผมคุยค้างไว้ว่าเห็นทั้งความเขียวด้านในเมืองเห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่หันไปทางคุณจะเห็นความเขียวเห็นทะเลเห็นทุกอย่าง
ใช่ ปากอ่าวเลยครับ
ปากอ่าวเลย
ปากอ่าวเห็นทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ถ้ามองไปอีกมุมก็คือเลยไปเห็นอ่าวไทยด้วยเลย
ใช่ ถูก
ครับ
สวยมาก
ต้องครับ
เฮ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องดูแล้วดีกว่าว่าเป็นยังไงแต่ที่แน่นอนนะครับผมเดี๋ยวพอเราดูVTRกันเสร็จนะครับผมเราจะต้องมาแข่งกัน present
ค่ะ
ใครชนะได้รางวัลจากการท่องเที่ยวประเทศไทย
นี่เขาอวดเสร็จแล้วเรายังไม่ได้อวดอะไรเลยอ่ะ
จากเดี๋ยวซิเดี๋ยวเราต้องไปอวดตรงนู้นเดี๋ยวเราได้อวดเดี๋ยวฉันมีเวลาให้เธอ1 นาทีแน่นอน
ภูเขาของเรามันเป็นภูเขาไฟเลยนะเรายังไม่ได้อวดเลยนะ
เดี๋ยวได้อวดแน่นอนอ้าวประจำที่ประจำที่ครับไป
อ้าวเชิญครับ